วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงไอเทมชิ้นหนึ่งนะครับที่จะเปลี่ยนภาพของเราเนี่ยให้ดูฟุ้งๆนุ่มๆแบบที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกต่อแชร์ต่อเกี่ยวกับฟิลเตอร์ตัวหนึ่งนะครับที่จะเปลี่ยนภาพของเราเนี่ยให้ดูนุ่มนวลชวนฝันแบบวิดีโอที่ทุกคนได้เห็นไปตอนต้นเลยนะครับ ส่วนฟิลเตอร์ตัวนั้นนะครับก็คือ NiSi Allure Soft White Mist นั่นเองครับฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Diffusion Filter นะครับคือฟิลเตอร์ที่ทำให้แสงในภาพของเราเนี่ยดูนุ่มฟุ้งมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเจ้าตัวนี้นะครับจะทำให้ภาพของเราเนี่ยดูนุ่มนวลนะครับผิวก็จะดูเนียนฟุ้งไปด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นภาพก่อนและหลังใช้ฟิลเตอร์นะครับให้เพื่อนๆลองสังเกตส่วนที่เป็นแสงหรือไฮไลท์ดูนะครับผมมันจะมีความฟุ้งๆนุ่มๆอยู่นะครับในส่วนของเงาเนี่ยก็จะดูนุ่มๆไม่ได้แข็งเลยนะครับ โดยเมื่อก่อนนะครับเราจะคุ้นเคยกับการใช้วัสลีนไปทาที่หน้าฟิลเตอร์ของเราใช่ไหมครับเพื่อให้ได้ภาพที่นุ่มฟุ้งนะครับผมแต่การทำแบบนี้นะครับมันจะไปลดทอนความคมภาพเราออกไปนะครับ จริงๆฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับมันก็ไปลดทอนความคมในส่วนของภาพเราอยู่เหมือนกันนะครับแต่ผมว่ามันก็นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับไม่ได้เยอะเลยนะครับ อีกอย่างนะครับฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้งงานภาพนิ่งและวิดีโอเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นงานภาพนิ่งที่ถ่ายจากฟิลเตอร์ตัวนี้ให้ดูสักเล็กน้อยนะครับ ส่วนอัลบั้มเต็มเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปโพสต์ไว้ที่หน้าเพจของผมนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สรุปแล้วนะครับฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับก็จะเข้ามามีบทบาทในการเปลี่ยนลุคภาพของเรานะครับให้ได้ความเป็น dreamy look นะครับภาพของเราก็จะมีความนุ่มนวลชวนฝันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้นะครับผมก่อนจากกันไปนะครับเดี๋ยวเราไปชม Portrait Video สวยๆจาก NiSi Allure Soft White Mist กันเลยครับ